ไปใสเอพเป็นอย่างลูกก็ยากสินดาดมานี่กระมือพราเห็นยากออานั่งดีๆนั่งดีๆชิตกนะลงลงยากโอ้สิกินจากตอดเลยลูกยากแค่สบาเอ่ะเป็นอย่างลูกก็ยากมานี่ ยน้องนี่บ่ไปดิซันไปอ่ะลูกกระชี้ไะลูกก็ยากใช่ปะโอ้ยพี่กรยากพี่กระยากเป็นอย่างก่อนเมื่อนี้เคยยัดกินสินดาดเด้อยนะพี่ยัดกินเด้อแคมคล้องมันบุบแหวนปั้นไ่เดินไอ้าเนาะมื่อกี้ชมใจลูกชายมากินสินดาดอ้วยเหว่ยงเข็มคองก็คือว่า เป็นอาหารหนึ่งเนาะอีว่าราคาโปรแพงอาหารก็มีลายอัานยุ่ชมกับราคาเด้ยนอะคือว่าก็กินไปเรื่อยๆเนาะกินปกติเหาก็ได้หากษาหุนเห้ได้มาตรฐาน